สวัสดีครับผมหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ วันนี้มี ข่าวมาแจ้งให้ทาง เพื่อนชาวพี่น้อง ผู้ที่มีจิตศรัทธาครับ ในทางพุทธศาสนา คือทางวัดนิคม เกษตรครับเพิ่นสิมีการจัดกฐินครับ กฐินสามัคคี ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายนนี้ครับ เป็นกฐินสามัคคี สิถวายณวัดนิคมเกษตร ในระหว่าง 13-14 พฤศจิกายนนี้ครับ แม่นผู้ใดที่ มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ถวายกฐินในครั้งนี้ ก็สามารถ เชิญมาที่วัดนิคมเกษตรได้ครับ วันที่ 13 เป็น มื้อรวมครับมื้อโฮม วันที่ 14 พฤศจิกาเป็น มื้อมอบกฐินครับ ในทางวัด บอกกล่าวให้ ชาวพุทธศาสนาที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วม กฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับ ก็สามารถมาร่วม งานได้ เฮ็ดเป็นต้นมาก็ได้ครับ หรือว่าสิมาจอง กฐินอยู่ทางวัดนิคมก็ได้กองละ500ครับเพิ่นเปิดจองกองละ500ของกฐิน หรือว่าผู้ใด ที่สิมา เฮ็ดเป็นต้นมาก็ได้ครับต้นกฐินมาก็ได้ แล้วก็มามอบถวายในวันที่ 14 มาร่วมงานวันที่ 14 ก็ได้คือกันครับ มาบอกกล่าวครับ แจ้งข่าวให้ ญาติพี่น้องที่มีจิตศรัทธาอยากทำบุญ กฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับ หรือว่าผู้ใดที่ อยากสิเฮ็ดโรงทานครับ โรงทานก็มีครับวันที่ น่าจะวันที่ 14 นะครับมันโรงทานมื้อ ถวาย กฐินนั่นแหละครับ ก็สามารถมา เฮ็ดโรงทานได้อยู่ณวัดนิคมเกษตร ครับสามารถเฮ็ดโรงทานได้ วัดนิคมเกษตรตั้งอยู่ที่ ตำบลดงหมูครับอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับ ใกล้กับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแก่งกระเบาครับ วัดนิคมเกษตร สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ นะครับ อยากมาทอดกฐินในครั้งนี้ครับ ขอเชิญครับ มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันได้ครับ วันที่13เป็นมื้อโฮม มื้อรวมกฐิน วันที่14เป็นมื้อ มอบครับ มอบถวายกฐินสามัคคีให้ทางวัด ครับมาบอกกล่าวให้พี่น้อง ชาวพุทธ ผู้ที่มีจิตศรัทธา อยากทำบุญ ครับมาบอกกล่าว แจ้งให้ รับรู้ทั่วกันครับ <coughs> ตั้งแต่หลังออกพรรษามาก สิมีแต่กฐินครับหลายขนาดครับ บ้านนั้นบ้านนี้วัดนั้นวัดนี้ เป็น พิธีทางศาสนาที่สืบทอดกันมาครับ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วก็ มีการ มอบกฐินถวายกฐินให้ทางวัดให้พระสงฆ์ครับ แล้วในครั้งนี้วันที่13 14 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้ครับ เป็นกฐินสามัคคีครับ กฐินสามัคคี ที่จะถวายณวัดนิคมเกษตร ตั้งอยู่ที่ บ้านนิคมทหารผ่านศึกตำบลดงหมู อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับ สำหรับญาติเพื่อนพี่น้องชาวพุทธ ที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมกันถวายองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ก็สามารถมาร่วมงานได้ครับ ครับผมมาบอกกล่าวเล่าแจ้ง ให้รับรู้กันครับ ชาวพุทธผู้ที่มีจิตศรัทธา อยากถวายอยากทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ครับก็สามารถ เชิญได้ครับ เอาครับผู้ใดที่มากอะ ไว้เจอกันครับวันที่14แล้วครับพฤศจิกาครับวัน มอบกฐินให้ทางวัดทางพระสงฆ์พแล้วครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วม มอบกฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับ แล้วเจอกันครับวันที่ 14 พฤศจิกายนครับ 2564 ครับ มอบกฐิน สามัคคีให้ทางวัด ทางพระสงฆ์ วัดนิคมเกษตร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ